เรือบรรทุกเครื่องบิน ยูเอสเอส คาร์ล วินสัน แห่งกองทัพเรือสหรัฐ ได้เข้ามาเทียบท่าแหลมฉบัง และจะอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 31 มกราคมนี้นะครับ ตามภารกิจการเยือนเมืองท่าหรือว่า Port Visit เปิดโอกาสให้ลูกเรือกว่า 5,400 นายได้ขึ้นฝั่งมาพักผ่อนที่ประเทศไทย สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้เป็นเรือที่มีชื่อเสียง ได้รับการบำรุงรักษาให้ทันสมัยอยู่เสมอ จัดอยู่ในเรือชั้นนิมิตที่มีความยาวถึง 333 เมตร และมีกำลังขับมากกว่า 100,000 ตัน รองรับเครื่องบินได้มากกว่า 60 ลำ โดยมีเครื่องบินที่ประจำการ เช่น F-35C Lightning II และ F-18EF Super Hornet เรือลำนี้เป็นเรือที่เข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐตั้งแต่ปี 1982 และยังเคยปฏิบัติภารกิจทางการทหารที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นสงครามอ่าวเปอร์เซีย การรักษาสันติภาพ การประจำการในคาบสมุทรเกาหลี รวมทั้งการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม อย่างเช่นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เฮติ เรือบรรทุกเครื่องบินคาร์ล วินสัน ถือเป็นเรือที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน ได้รับการออกแบบมาให้ใช้งานได้นานกว่า 50 ปี โดยประจำการครั้งแรกในปี 1982 มีระวางขับน้ำถึง 101,300 ตัน และตั้งชื่อตามอดีตสมาชิกสภาคองเกรสแห่งจอร์เจีย คือคาร์ล วินสัน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในกองทัพเรือของสหรัฐ ขณะนี้นั้นมีนาวาเอกแมทธิว ซีโทมัสเป็นผู้บังคับการเรือ ปัจจุบันเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้มีการปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องในมหาสมุทรแปซิฟิก ด้วยศักยภาพทางอากาศอันทรงพลังและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบินที่ชาวสหรัฐนั้นภาคภูมิใจ เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้นั้นปกติมีการประจำการอยู่ที่ซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียที่สหรัฐ แต่ว่าเมื่อมีภารกิจที่จะต้องออกเดินทางไปที่ต่างๆ ก็มีลูกเรือที่ร่วมเดินทางไปด้วยมากถึง 5,000 นาย โดยมีทั้งชายและหญิง โดย 3,000 นายนั้นจะทำงานในเรื่องของการดูแลทุกส่วนของเรือบรรทุกเครื่องบิน ทำทุกอย่างตั้งแต่การเตรียมอาหารไปจนถึงการจัดการด้านอาวุธและการบำรุงรักษาเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ และยังมีลูกเรือแผนกการบินอีก 2,000 คน ประกอบไปด้วยนักบินและเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นผู้ที่บินและดูแลรักษาเครื่องบินบนเรือ ยูเอสเอส คาร์ล วินสัน เช่นเดียวกับเรือบรรทุกเครื่องบินแต่ละลำของกองทัพเรือสหรัฐ ได้รับการออกแบบให้มีอายุการใช้งานกว่า 50 ปี มีอากาศยานประจำเรือหลายแบบที่สำคัญก็คือเครื่องบินขับไล่โจมตีชนิด FA-18EF เครื่องบินขับไล่ F-35B และเฮลิคอปเตอร์ MV-22 รวมแล้วกว่า 60 เครื่อง ซึ่งทั้งหมดจะขึ้นบินและลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินในทะเล จึงทำให้ ยูเอสเอส คาร์ล วินสัน กลายเป็นสนามบินเคลื่อนที่ สามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์วิกฤตและภารกิจต่างๆได้ในท้องทะเลทั่วโลก เนื่องจากความสามารถของเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้นั้นสามารถปฏิบัติการได้อย่างอิสระในน่านน้ำสากล เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้จะเทียบท่าอยู่ที่ไทยถึงวันที่ 31 มกรานี้ที่ท่าเรือแหลมฉบัง